วันนั้นน่ะ ก็เป็นวันเปิดฮอลล์ใหญ่อันหนึ่ง เขาก็จะมีแฟนโชว์กับพี่ไข่ พี่ก็ไปแต่งหน้าตามปกติทั่วไป ตอนนั้นผมพี่ยาวเลยนะ ยังไม่ได้เป็นผมบ๊อบนะ
ค่ะ
ผมยาวเงี้ย ก็ไปตักถักเปีย ก็ไปแต่งหน้าแต่งหน้าเงี้ย เผอิญนางแบบไม่มาคนหนึ่ง
เฮ้ย
พอนางไม่มาใช่ไหมเสื้อเนี่ยมันสมัยก่อนเนี่ยสมมตินางแบบมีสิบสองคน ใส่คนละแปดชุด มันก็จะเป็นเซตอย่างนี้ใช่ไหม พอไม่มาหนึ่งอ่ะ ก็ต้องตัดทิ้งอ่ะ
อืม
พี่ไข่ก็คงจะเสียดายนะ เราก็แต่งหน้าเป็นคนสุดท้ายเลยนะ ให้กับนางแบบก็แต่งแต่ง นางก็หันมาหาพี่บอก ม้าอยากเดินแบบไหม อุ้ยหันไป อยากค่ะ อ่ะยังไงก็แต่งหน้าตัวเอง
อุ้ย
แต่งแต่งนางแบบเสร็จแล้วนี่ แล้วก็เรียกช่างทำผมมาทำผมก็นั่งแต่ง แต่งแต่งอุ้ยครั้งแรก อันนี้คืองานใหญ่เลยนะ งานแบบโลกแต่งมีความสุขโอ้ยความฝันมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ก็แต่ง
ค่ะ
ตั้งแต่บัดนั้นน่ะ
ก็ยิงยาวเลย
งานแรกนั้นน่ะ ยิงยาวเลย อันนั้นน่ะ อันนั้นได้ตังค์แล้วนะ
ค่ะ
อ่า อันนั้นคือได้ตังค์จริงจังนะ ก็ไปไปเป็นตัวเสียบให้เขานะ
เหมือนละครเลยเนาะแบบว่านางแบบไม่มาต้องเป็นตัวแทนขึ้นไปแล้วแอบซ้อมอยู่ที่บ้านอยู่แบบ
แล้วก็ ใช
ทั้งวันอย่างเงี้ย
่ แล้วแล้วแล้วพี่ไข่คงเห็นหน่วยก้านเราอะเนาะ
ขนลุกเลยอ่ะ
เออ ว่าเราอะสามารถทำได้อะเขาถึงได้กล้าที่จะชวนเรา
เออ
ก็นั่นแหละค่ะ ขอบพระคุณพี่ไข่มาจนถึงทุกวันเนี่ย ก็ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ก็ติดลมบนมาตลอดยาวเป็นสามสิบปีแล้วนะไม่น่าเชื่อเลย